สวัสดีครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับยายอ่ำครับ งวดเมื่อกี้ครับยายอ่ำแกถูกเลข 78 ครับเลขล่าง งวดนี้ครับเพิ่นฝันว่าเพิ่นน่ะได้ไปขุดเอาเลขอยู่ในหลุมศพ ซึ่งไปคนเดียวครับในหลุมศพ ไปหาหยังสักอย่างครับเพิ่นบอกว่าไปหาหยังสักอย่างล่ะช่วงนี้มันหน้าร้อนแกบอกว่าแก เรื่องความฝันนะ แกไป โศกไออีหนอกครับภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าผักอีหนอกแต่ว่าในภาษาไทยเขาเรียกว่าใบบัวบกนะแกกลับไปโศกครับโศกใบอีหนอกครับอยู่ใน ไอ้งานนาแต่โศกไปโศกมาว่าซั่นมันคือเป็นป่าว่าซั่น มันเป็นป่ามันเป็นหลุมมันเป็น คือเถียงนงเถียงหน่อยเต็มไปหมดเลย เหมือนกับผีบังตา อันนี้คือความฝันได้ หลังจากที่ว่าเลขออก78แล้วแค่ไม่กี่วันมาฝัน ว่าเจ้าของเนี่ยไปขุดเอาเลขอยู่ในหลุมศพ จริงๆแล้วไม่ได้ไปตั้งใจไปขุดเอาเลขหรอกแค่เจ้าของว่าอยากไป โศกเอาผักใบอีหนอก เอามาแจว คืดอยากมันพอโศกไปยางไปยางมาโศกไปโศกมามันก็เหมือนผักอีหนอกมันหลายขึ้นใช่ไหมครับมันหลายขึ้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 นใช่ไหมเฮาก็ย่างโศกไปเรื่อยย่างโศกไปเรื่อยจนเต็มตะกร้า มันพอโศกไปโศกมามันเป็นป่า มันเป็นป่า ป่าค่อนข้างที่จะไม่น่ากลัวหรอกมันเป็นป่าแต่ธรรมชาติทั่วๆไปแหละแต่ว่ามัน ขุดไปขุดมามันคืองามแท้น้อแล้ววะ ผักอีหยังมันคือมะเขียวมันคืองามแต่ช่วงนี้ก็หน้าร้อน หน้าร้อน ใบไม้ก็แห้งทุ่งหญ้าก็แห้งแต่ว่าผักอีหนอกผักใบบัวบกหยังมันคือขึ้นงามเขียวกระจี้แท้ บัดพอขุดไปขุดมาครับ มันงามจริงครับเขียวมาก พอนึกแนมซ้ายแนมขวาครับมันเป็นป่า มันเป็นป่า แนมไปแนมมาครับแกรู้สึกว่าขนคิงลุกนำขนคิงลุกยาวเลยครับ แกก็เลยบอกว่า ไม่ขุดต่อก็เลยลุกครับมันนี่ ก็เลยลุกไปลุกมาครับแนมซ้ายแนมขวา ก็เลยเห็นว่าตรงที่ตัวเองยืนอยู่ มันไม่ใช่ทุ่งนา แต่มันเป็นป่าช้า โอ๊ยตายเลยบัดนี้แกบอกว่าแกอุทานออกมาโอ๊ยตายเลย กูขุดเอาอีหนอกอยู่ในป่าช้าตัวนี้มีหน้าแล้วมันคืองามแห้งแท้ว่าซั่น ออกจะได้เนาะหรอวะหาทางออกครับแกพยายามจะหาทางออก แกพยายามหาทางออก แค่คิดครับแต่ขามันไม่ก้าวนะ แค่แนมซ้ายแนมขวาครับแค่คิดว่าหาทางออกทางไหนดีวะแต่ได้แค่คิดและก็มองแต่ว่าขาแกครับมันไม่ก้าว แต่ยังอยู่บนหันละครับ จนสุดท้ายครับแกแบบว่าขามันลอยเนาะขามันลอยจนตัวเองได้นั่งลงที่เดิม มือมันก็สั่นมาดิขากระสั่นมือกระสั่นครับจนตัวเองแบบอยู่ซื่อครับ อยู่ซื่อแหละมือ มันอยู่เฉยๆไม่ได้มือมันเขย่าสั่นๆตลอดเวลาแกก็เลยครับเอามือขุดครับขุดไปขุดมาขุดไปมามันลึกลงไปเรื่อยครับ ลึกลงไปเรื่อย แล้วก็ไปเจอกระดูกสักอย่างครับ กระดูก แต่แกไม่กล้าจับกระดูกขึ้นมาครับ แกแบบว่าแกไปเห็นอะไรสักอย่างครับ เป็นแผ่นๆ แกก็เลยแบบเอาเสียมนะครับ เขี่ยขึ้นมาครับ มันเป็นเหมือนกับแผ่นเหล็ก แผ่นทองสักอย่างครับ เขี่ยขึ้นมา มันกลายเป็นตัวเลขครับ มันกลายเป็นตัวเลข ซึ่งตัวเลขที่ว่ายายอ่ำแค่เห็นครับ คือเลข 924 ครับ 924 นี่คือตัวเลขที่ว่ายายอ่ำเห็น มันอยู่ในแผ่น ลักษณะเหมือนกับแผ่นเงินแผ่นทองนะครับ แกก็เห็นตัวเลขเสร็จปุ๊บ แกก็ไม่ได้เอานะครับ ไม่ได้เอา แกกลัว แกก็เลยเอาไปไว้ที่เดิม เอาไปไว้หม่องเดิมครับ แกก็สั่นๆๆ ครับ แกก็กบไว้เหมือนเดิม หลังจากนั้นครับ แกก็ย่างไปหม่องอื่นต่อครับ แต่ก็เดินไปไม่ไกลนะครับ เดินไปบ่ฮอดพอสองก้าวครับ แกก็ล้มปุ๊บลงเหมือนเดิม มือแกก็สั่นครับ มือก็สั่น มือแกก็ขุดเองมานี่ มันก็ขุดไปขุดมาครับ ขุดมา ขุดไปขุดมาครับ เจออีกหนึ่งหลุมครับ เป็นกระดูกอีกหนึ่งหลุม แกก็เห็นลักษณะเหมือนเดิม เป็นแผ่นมานี่ เป็นลักษณะเหมือนกับแผ่นเงินแผ่นทองอีกแผ่นหนึ่งมานี่ แกก็เอาจอบ เอาเสียมครับ เขี่ยขึ้นมา มันเป็นตัวเลขครับ ตัวเลขที่ยายอ่ำครับ เห็นคือ 954 954 ครับ แกก็เลยรอบนี้ครับ แกก็บอกว่า งวดเมื่อกี้ข่อยบ่ได้เอา ข่อยเอาไว้ งวดนี้ข่อยเอาเด้อ แกเอา 954 ครับ มาไว้ใส่ตะกร้า แกก็เอาเสียมครับ กบดินไว้คือเก่า แกก็เอาเสียมครับ เขาเรียกว่า ซัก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 ครับ ขำไปครับ ขำไปครับ เพื่อที่จะหาทางออกครับ 924 ครับ แกไม่ได้เอาครับ แกเอาไว้เหมือนเดิมแล้วก็ถม แต่ 954 ครับ แกหยิบขึ้นมาแล้วก็ใส่ตะกร้าครับ แกก็ถม แกก็บอกว่าแกก็ฝัน แล้วก็ฝันก็เดินเดินเดินออกมา เดินออกมา เดินออกมา จนตัวเองแบบว่าสะดุ้งตื่น ตื่นขึ้นมาครับ เยี่ยวราด เยี่ยวหยอดครับ ยายอ่ำเยี่ยวหยอดใส่สิ้น แกว่าสั่นมากนะ สั่น ขากะสั่น มือกะสั่น อู้ สั่นไปหมดเลย มิน่าล่ะ ผักอีหนอกมันคืองาม คือเขียวแฮงแท้ ที่ไหนได้ ผักอีหนอกมันเกิดอยู่ในบนหลุมศพ แกขุดไปขุดมาครับ เห็นเป็นศพ แต่ไม่ได้จับศพนะ แกกลัวครับ แกไม่ได้จับศพ แกเห็นแค่กระดาษแผ่นมันสีทองๆ สีเงินครับ แกเอาเสียมครับ ล้วงขึ้นมาเบิ่งครับ มันเป็นเลข 924 ครับ หลุมแรก 954 ครับ หลุมที่สองครับ หลุมแรกไม่ได้เอา ไม่ได้หยิบ เอาวางไว้เหมือนเดิม หลุมที่สองครับ 954 ครับ หยิบแล้วก็ใส่ตะกร้าที่ว่าเป็นผักหนอกนะครับ ย่างกลับออกมา จนตัวเองสะดุ้งตื่น นี่คือตัวเลขที่ว่ายายอ่ำครับ แกฝัน ฝันแค่นี้ครับ หรืออาจจะมาหางใดหางหนึ่งบ่เนาะ 924 กับ 954 ครับ นี่คือตัวเลขความฝันของยายอ่ำ ขุดเอาเลขในหลุมศพ ผมบอกว่า ยาย ยายฝันนี่ย้านบ่ โอ้ย ย้านบ่ย้านก็เยี่ยวแตกแล้ววะ <laughs> แม่นบ่แม่นก็เบิ่งแต่ละเยี่ยวแตกแล้ว เยี่ยวอยู่คาที่เลยแล้ววะ ไม่แน่ครับเนาะ ความฝันที่เราฝัน แล้วก็แกเยี่ยวจริงๆ ครับ อาจจะออกจริงๆ ก็ได้ ออกครับ อะไรออก เยี่ยวออกครับ อาจจะมาก็ได้เนาะ แกเคยฝันได้เลขสามตัวมาก็หลายงวดนะ งวดนี้ครับ แกฝัน เลขอาจจะไม่สวย แต่อาจจะมาก็ได้ ผมบ่ฮู้หรอกครับว่ามันจะมาเลขใด อย่างเช่นว่า 924 อาจจะเป็น 624 ก็ได้ 954 อาจจะเป็น 654 ก็ได้นะ อย่าลืมไปตัดเล่นบ้าง กลับเล่นบ้าง อย่างเช่นว่าบางคนว่า โอ้ย ฝันได้หางเดียวก็เอาหางเดียวดี บ่ต้องกลับซ้ายกลับขวาดอก บางคนเนี่ยเขาฝันได้หางเดียวเขาบ่กลับซ้ายกลับขวาดอก ถ้าหากว่าคนฝันแม่น อันนั้นก็ฝันเขาครับ แต่คนฝันเขาก็บอกกับผมครับ ผมถามได้ว่า แม่นั่นแม่นี่ พ่อนั่นพ่อนี่ เวลาฝันได้เลขนี่ ไปซื้อเลขกลับไหม เขาก็บอกว่า ซื้อก็ซื้อ ก็ซื้อก็ซื้อ แทบจะทุกคนครับ มีทุกคนไปกลับหมดทุกคนเลยครับ แต่ถ้าหากว่าทุกคนครับเห็นตัวเลขแล้วไม่ไปกลับก็ไม่เป็นไรครับเนาะ อย่างเช่นว่าเขาฝันได้ 624 จังซี่ แต่ว่าเลขมันออก 924 จังซี่นะ ก็โอ้ย มื้อนั้นคือบ่เห็นบอกแน่ คือบ่บอกว่ากลับแน่ซี้นะ บางครั้งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะบอกยังไงครับเนาะ บางคนเขาอาจจะมาดูตัวเลข ไม่ใช่ว่ามันจะออก ก็คือผมก็ไม่รู้ครับ มันเป็นแค่ตัวเลข มันเป็นแค่ความฝัน ผมก็ไม่รู้ครับว่ามันจะออกหรือไม่ออก ผมก็ไม่รู้ครับ บางคนก็ไม่เชิงว่าฝันแม่น แต่ว่าเขาก็ฝันเข้าบ้าง เข้าทุกงวดจังซี่ครับ อาจจะไม่เข้าสามตัว อาจจะเข้าสองตัวจังซี่นะครับเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทาง ผมก็แค่สื่อกลางแค่นำมาเล่า เอาไว้ให้ทุกคนได้พิจารณาครับ แต่ส่วนใหญ่ครับ ความฝันที่ว่าผมนำมาเล่าครับ อาจจะมีคนดูเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าผมยอมรับครับว่าความฝันของแต่ละคนครับ แต่ถ้านั่งเอามาเปรียบเทียบจริงครับ เลขมันเข้าจริงนะครับ ถึงไม่เข้าจะๆ แต่ก็อย่างน้อยแทบจะทุกคลิปมันมีตัวเลขนั้นจริงๆ ขอให้งวดนี้ครับ เข้าจริงๆ แล้วก็มีจริงๆ